ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวไปน้ำตกต่อ
อืม มีน้ำตกอีกเหรอ เฮ้ยต้นไม้จริงเลยขึ้นนะเนี่ยแสดงวันนี้อากาศชื้นอยู่
มันชื้นนะดิ ชื้นอ่ะ เปิดมันขึ้นเลยอะ
เขาเรียกถ้ำสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะถ้ำสีน้ำเงินเนาะ
ระวังระวังพี่เชิด ขาขึ้นไม่เท่าไหร่ขาลงเนี่ย อ๋อ จำไม่ได้นะเนี่ยพี่จำได้ไหม
อ๋อเป็นทางตันครับไม่ต้องกลัวนะ <laughs> จะถึงแล้วจะสุดละ
ลงขึ้น แต่มันลำบาก
จับได้ เฮ้ยไม่จับไฟนะครับ ไฟช็อต ไปดู